สวัสดีครับ คลิปรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้คืบหน้าล่าสุดนะครับสำหรับแอดมินมาเลาะแถวถนนสามเสนนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นสายที่กำลังก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้กันอยู่นะครับ ตรงนี้ก็คือ อาจจะให้ดูถนนสามเสนตั้งแต่ต้นจนสุดเลยนะครับ จนสิ้นสุดสายสามเสนไปเลยนะครับ โอเค เริ่มสตาร์ทก็คือนั่นเลยนะครับ หน้าตรงนี้คือหน้าอาคารรัฐสภานะครับ ตรงนี้ก็คือเริ่มตั้งแต่โน่นแหละนะครับ แยกเกียกกายผ่านหน้ารัฐสภา ตรงนี้น่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้เขาทำทางขึ้นทางลง กันอยู่นะครับ ตรงนี้ก็คืออยู่ในขั้นตอนการทำ บันไดขึ้นลง หรือว่าทางขึ้นทางลงของสถานีจากนะใต้ดินนะขึ้นมาบนดินเนี่ย ฝั่งทางด้านนี่แหละนะครับ ทางฝั่งซ้ายมือเนี่ยมีการก่อสร้างทางขึ้นลง อยู่นะครับ ตรงนี้ ก็น่าจะ เราเก็บรายละเอียดนะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นช่วงเริ่มต้นอยู่แล้วนะครับ คือเป็นประเดิมก็คือช่วงต้นที่มีการก่อสร้างก็จะสร้างสถานีตรงนี้ เลยนะครับ ก็เลย น่าจะเกือบ 100% เลยนะครับ ก็อยู่ในขั้นตอนการ เก็บรายละเอียดนะครับ สถานีนี้เนี่ยก็ ดูกันมาเรื่อยๆนะครับบนถนนสามเสนนะครับอันนี้ หลังจากผ่าน สถานีรัฐสภานะครับ ตรงนั้นซึ่งความคืบหน้าน่าจะรอเก็บรายละเอียด เพราะว่าอยู่ในขั้นตอนการ ทำบันได หรือว่าทางขึ้นทางลงระหว่างสถานีขึ้นมาบนดินใต้ดินนะครับ ตรงนี้ ก็ดูกันมาเรื่อยๆ ก็สบายๆนะครับ ช่วงนี้เพราะว่าคงจะ ไม่ได้เป็นงานหนักอะไร งานหนักก็น่าจะหมดเรียบร้อยแล้วนะฮะตรงนี้ก็ เป็นไม่ได้เป็นสถานีนะครับ ตรงนี้เป็น ส่วนของ ทำท่อระบายอากาศนะครับ ข้างล่างนะฮะตรงนี้หน้า บุญรอดเบเวอรี่นะครับ ตรงนี้ก็ดูกันมาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็ผ่าน ย่านบางกระบือนะครับ ตรงนี้สี่แยกบางกระบือ ก็มาอีกสถานีหนึ่งนะครับ สถานีนี้ก็เป็นสถานีใหญ่เลยนะครับ ใกล้กันกับสถานีอาคารรัฐสภานะครับ อาคาร สถานีสี่ย่านนะครับ ก็จะเป็น นี่ฮะ ก่อนถึงสี่ย่านอันนี้แยกบางกระบือนะครับ ตรงนี้ เลยมาก็เข้าสู่นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสถานีที่ 2 คือต่อเนื่องมาจากสถานีรัฐสภา ในการก่อสร้างคืบหน้ากันค่อนข้างที่จะเยอะก็น่าจะอยู่ในช่วงของการเก็บรายละเอียดเช่นเดียวกันนะครับ นี่ฮะทางด้านซ้ายมือเนี่ย แนวตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์นะครับ ก็เริ่มมีการทำมาค้าขายตามปกตินะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะฮะจะให้สังเกตว่า เนืองแน่นไปด้วยการทำมาค้าขายนะครับ เพราะมันเป็นแนวตลาด สี่ย่านอยู่แล้วเนี่ยฮะส่วนทางด้านขวามือนะครับ มันเป็นในส่วนของหน่วยงานราชการ ก็จะเป็นพวกกรมชลประทานโรงเรียนราชินีเนี่ยตรงนั้นไปรษณีย์ตรงนั้นบางกระบือ โอเคครับเนี่ยตรงนี้ก็คงไม่ได้ ก็คืบหน้าแหละน่าจะไม่เกือบ100%แหละแต่ยังไม่ถึง100%ผ่านแยกสี่ย่านมา <coughs> ขออภัยครับ ก็เป็น ช่วงนี้ก็ จะเป็นสถานีที่3นะครับตรงนี้ สถานีตรง สี่ย่านผ่านมาเรียบร้อยสี่ย่านก็คงจะไม่ได้เป็นช่วงเริ่มต้นนะครับ ตรงนี้ก็เนี่ยก็ทำกันมานาน น่าจะ พอสมควรแหละนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะคืบหน้าพอสมควรเมื่อสักครู่ผ่านเอดิสันสี่ย่านห้างเก่าแก่นะครับ ซึ่งก็คงจะรอการบูม การกับคึกคักกลับมาอีกครั้งหนึ่งหลังจาก มีเปิดนะครับ มีการเปิด รถไฟฟ้าสายสีม่วง ซึ่งมันจะต้องมีความสะดวกสบายในเรื่องของการเดินทางด้วยนะครับ อันนี้ก็มาอีกสถานีนี้นี่หนักเลยนะครับ ตรงนี้ วชิระโรงพยาบาลวชิระเนี่ย เลย ช่วงนี้เนี่ยตรงนี้มีการก่อสร้างกัน ก็คืบหน้านี้ก็น่าจะ ยังไกลอยู่นะครับ ตรงนี้เพราะว่า ดูการทำงานหรือว่าเนี่ยก็เนี่ย แล้วก็ตึกแถวด้านขวามือก็ปิดกันหมดนะครับ เพราะว่า ต้องเปิดโอกาสให้ ทำสถานีรถไฟฟ้านะครับสาย สถานีนี้เนี่ย ให้สะดวกสบายนะครับ เนี่ยเขาก็จะปิดกันหมดไม่มีการทำมาค้าขายเลยนะครับ ช่วงนี้เพราะว่า ตรงนี้ยัง คืบหน้าก็น่าจะ ถ้าจะให้เดานี่อันนี้เดานะครับ ก็น่าจะไม่ประมาณ 50% ได้ เพราะว่ามันเริ่มจะ ไกลแล้วนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ย ก็จะเป็นอยู่ในช่วงของ มหาลัย สวนสุนันทานะครับ ตรงนี้ ก็ดูกันมาเรื่อยๆนะครับ บนถนน สามเสนนะครับ เพราะว่าจะวิ่งสามเสนจนสุดเลยนะครับสุดถนนนะครับ ก็จะเป็นเนี่ยตามท่านผู้ชมได้ดูเลยนะครับ ตรงนี้ เนี่ย แนว ตึกแถวหรืออาคารพาณิชย์ ค่อนข้างที่จะไม่ใช่ค่อนข้างแหละค่อนข้างที่ก็จะเรียกว่าปิดกันเลยก็ได้ เพราะว่าต้อง เปิดโอกาสหรือว่าปล่อยให้ ทำสถานีรถไฟ สายสีม่วงใต้เนี่ยสะดวกสบายนะครับเนี่ยตรงนี้ก็เป็นสถานีอีกสถานีหนึ่งนะตรงนี้น่าจะเป็นสถานีใหญ่พอสมควรแหละนะครับ หอสมุดแห่งชาตินะครับนะตรงนี้ก่อนถึง เทเวศ ตรงนี้ก็ดูกันมานิดนึงตรงนี้ก็หนักเหมือนกันนะครับ ก็หมายถึงว่าก่อนการก่อสร้างเนี่ยตรงนี้ พนักงานก็รึมกันเลยแหละตรงนี้นะฮะ โอเคครับดูกันต่อนะครับ บนถนนสามเสนกันมาเรื่อยๆนะครับ เนี่ยช่วงนี้ก็ผ่านเข้ามาในย่านอันนี้ให้ รถ ผ่านไปนะครับ ตรงนี้ก็ ตลาดเทเวศนะครับ ฝั่งทางด้านซ้ายมือนะครับ ตรงนี้ก็คึกคักคือแนวตลาดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตลาดศรีย่านหรือว่าเทเวศเนี่ยคนค่อนข้างที่จะได้รับความนิยมแล้วก็คนหนาแน่นตลอดเลยนะครับ ซึ่งบางแห่งเนี่ยตลาดเนี่ยจะเงียบแต่สองตลาดเนี่ย ไม่เงียบเลยนะครับ เป็นตลาดเก่าแก่ก็จริงแต่ว่าคึกคักมากเนี่ยแม้กระทั่งผ่านตรง เทเวศเนี่ยตรงนั้นเนี่ยตรงนี้ก็บางขุนพรหมนี่ก็เหมือนกันนะครับ ตลาดเก่าแก่พวกนี้เนี่ย ตลาดพวกนี้ค่อนข้างที่จะได้รับความนิยม แล้วก็คนหนาแน่นกันเยอะเลยนะครับ ที่เข้ามาจับจ่ายใช้สอย นะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ย ดีนิดดีค่อนข้างดีเลยแหละ เพราะว่ารถไม่ติดเลย ปกตินี่รถมันจะติดหนึบติดหนึบเลยนะครับ มาเส้นนี้ถนนสามเสนโน้นจนถึงสนามหลวงนะเนี่ยข้างบนเป็นสะพานพระราม8นะครับ เมื่อสักครู่อันนี้แยกบางขุนพรหมสี่แยกบางขุนพรหมฝั่งขวามือก็คือแบงค์ชาตินะครับ ตรงนั้น แบงค์ชาติแต่ก่อนมีกระทรวงสาธารณสุขด้วย กระทรวงสาธารณสุขย้ายไปที่อยู่นนทบุรีที่ใหม่ ก็รถก็จะไม่ค่อยติดเลย มาตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ยัง มีการก่อสร้างสถานีรถไฟสายสีม่วงใต้กันอย่าง หนักเลยนะครับ ตรงนี้ค่อนข้างที่จะ ยังเหลือเยอะเลย เพราะว่าดูสังเกตดูการก่อสร้างเนี่ย เจ้าหน้าที่พนักงานนี่ก็ขมักเขม้นกันแบบว่า สุดๆนะครับ ตรงนี้เห็นมีรถเครนรถอะไรตรงนี้เนี่ย ปล่อยให้มีวิ่งแค่เส้นทางนิดเดียวนะครับสวนทางกันไม่ได้ แล้วที่สำคัญเนี่ยฝั่ง ด้านขวามือหรือว่าซ้ายมือที่ท่านผู้ชมได้ดูเนี่ยก็ตึกแถวอาคารพาณิชย์ก็ค่อนข้างที่จะเงียบ ตรงนี้มีสำนักงานเขตพระนครด้วยนะครับ ฝั่งทางด้านขวามือ ครับคืบหน้า รถไฟสายสีม่วงใต้ถนนสามเสนสุดเส้นทางนะครับ ซึ่งจะสิ้นสุดตรงแยกบางลำพูตรงด้านหน้านี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกยอดวิวและการแชร์สำหรับคลิปนี้โชคดีมีความสุขขอบคุณครับ